การเผาอ้อยเนี่ยมันยุ่งยากลำบากนะพี่มันไม่มีใครอยากเผาเท่าไหร่ท่านมีเครื่องมือมีการจัดการง่ายๆเข้ามาช่วยไม่ไม่ค่อยมีใครอยากเผาโดนประณาม
ตัดอ้อยสดมันก็ดีอยู่ แต่แต่แต่มันมันมีปัญหาอีกเด้
เออ
มันมีปัญหาอยู่ตรงตรงนี้ตรงใบมันตรงใบอ้อยเยอะๆนี่ไม่รู้จะเอาไว้ไหน
อืม
มันเยอะเลยครับนี่ริมริมไร่กองเท่าภูเขาเลากา ทีนี้ถ้าถ้าสมมติว่าอ้อยมันงอกวันดีคืนดีมีคนมือดีเอาไฟมาจุดทีนี้คือจบเลยเด้
ไม่ เรียบร้อยเลย
ต้นอ้อยที่มันขึ้นเขียวๆแบบนี้ปั๊บนี่มันจะไหม้หมดเลยเด้
หมดไปเลย
หมดเลย
บ้านเราเนี่ยตัดอ้อยจะตรงกับช่วงหน้าหนาว ตัวใบอ้อยเนี่ยก็จะแห้งอยู่อย่างเงี้ยค่ะ จนกว่าจะมีฝน แล้วถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้แล้วคนอื่นตัดอ้อยแล้วเผาใบแล้วลามมาอ้อยเขาก็จะเสียหายถ้าอ้อยมันงอกมาแล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะเผาใบอ้อย เพื่อที่จะเหมือนกับตัดวงจรเชื้อเพลิงที่อยู่ในแปลงเร็วที่สุดและน่าจะเป็นประโยชน์หรือว่ามีเวสน้อยที่สุดก็คือการเก็บใบขาย ก็มีค่าใช้จ่ายเยอะและมีความเสี่ยงเหมือนกัน ค่าอัดค่าคีบ ค่าบรรทุก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวิ่งเกินนี้ปุ๊บ สี่สิบ กิโลเมตรรอบโรงงาน ก็จะไม่ได้ค่าใบอ้อยละ
ทำยังไงไถกลบลงดินไถอะไร แต่ตอนนั้นมันคือค่าใช้จ่ายที่ที่เพิ่มขึ้นเนาะและการแบกรับภาระของเกษตรกรใบที่ได้มันจะต้องได้ได้ราคาที่ที่มีแรงจูงใจนะแล้วทำให้เขาเห็นว่าคุ้มค่าคุ้มทุนและอยู่ได้ มันถึงจะเป็นแรงจูงใจว่าไม่เผาแน่นอน ถ้าไม่มีตลาดรองรับที่ที่ใกล้เขาด้วยนะเขายังไงเขาก็ไม่ทำ
ขนาดเขาเข้าใจเรื่องมลภาวะเป็นพิษเข้าใจเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เขาเขาเข้าใจถ้าไม่ทำแบบนั้นก็ต้องสร้างสร้างสร้างมูลค่าใบอ้อยให้เขา อาจจะโรงงานอาจจะรับซื้อไปทำโรงไฟฟ้าอะไรถ้าถ้าถ้าเป็นแบบนั้นผมผมว่าดีอยู่
ใบอ้อยนี่เหมาะสมกับการเป็นเชื้อเพลิงมากที่สุด เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นตัวใหม่ที่เป็นงานวิจัยของมข.เราเองมข.อนแก่น โดยอาจารย์กิติพงษ์ลาลุนนะคะ รถแทรกเตอร์เนี่ยลากไปทำงานได้ ตัวใบอ้อยเนี่ยเราอัดให้มันเป็นก้อนที่มันแน่น ใช้ได้ทั้งใบอ้อยที่เป็นใบอ้อยรถตัด แล้วก็ใบอ้อยคนตัดก็ได้นะ อันนี้เนี่ยมันจะแน่นกว่าเดิม ห้า เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยจากเดิมถ้าเกิดเราขน ห้า เที่ยวจะเหลือเที่ยวเดียวละ หนึ่งเที่ยวเราบรรทุกได้มากขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไอ้ค่าบรรทุกเนี่ยมันจะถูกลง
ทำไมเราถึงต้องทำตรงนี้เนาะเพราะว่าที่เขาเก็บออกมาเป็นก้อนสี่เหลี่ยมตรงนี้โรงไฟฟ้าเนี่ยจะต้องเอาไปสับก่อน มันก็เกิดฝุ่นโรงงาน ตัวนี้สามารถจัดเก็บได้ง่าย เอามาใช้งานได้เลย การวิจัยหรืออะไรมันก็เริ่ม stable แล้ว น่าจะมาจนถึงที่จุดเอาไปใช้ได้แล้ว แต่มันเหลือแค่การขยายผล ให้เกษตรกรรายย่อยเข้าถึงเนี่ยสามารถเอาไปใช้กับแปลงที่เป็นขนาดเล็กได้ ก็จะเป็นการรวมกลุ่มของเกษตรกรเป็นกลุ่มเดียวกันเป็นแปลงใหญ่มากขึ้นนะฮะก็จะสามารถให้กลุ่มนี้ลองใช้ดูก่อนนะแล้วก็จะเกิดการขยายผลเอง ให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยไม่เผา มันจะต้องมีทางออกให้เขา
การมีจุดรับซื้อย่อยหรือว่าลานรับซื้ออ้อยเนี่ยค่ะเป็นสิ่งจำเป็นเลยค่ะ ถ้าเกิดเราจะช่วยเหลือชาวไร่รายย่อยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเป็นวิดีโอที่อินเดียนะคะ ก็คือเขาก็จะมีการเก็บอ้อยแบบไม่สางใบเลย ตัดโคนวางลายแล้วก็เอารถคีบคีบมาทั้งๆที่ใบเยอะๆแบบนี้ค่ะ พอคีบมาเสร็จปุ๊บ อันนี้ที่จีน เขาก็จะเอามาที่ลานรับซื้อ คือจะมีตะแกรงที่เอาไว้ล่อนดินก่อน แล้วเสร็จแล้วเข้าไปเป็นชุดสับท่อน แล้วก็ชุดเป่าใบ ถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ลานเนี่ยตัวเครื่องอัดใบอ้อยเราก็จัดการที่ลาน หรือว่าแปลงไหนเนี่ยที่ตัดอ้อยสดแล้วใบฟูหนามากก็เอาเข้าไปในแปลงก็ได้เหมือนกัน แล้วจัดการที่ลานแบบนี้เลยตัวใบอ้อยแบบนี้เราก็สามารถที่จะอัดไปขายได้ในราคาที่สูงขึ้น ตัวอ้อยที่สะอาดเนี่ยก็ขึ้นรถพ่วงไปส่งโรงงานได้ เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเออทางเลือกในลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นทางหนึ่งที่ที่น่าจะเป็นไปได้สำหรับชาวไร่รายย่อยในบ้านเรา